นกมันอยู่ในกรงขังนกมันอยู่ในกรงมันวนไปวนมาอยู่ก็แต่นกนั้นก็ไม่รู้จักบาปนั่นคือกรงขังตัวมันเองผู้ประมาเหมือนคนไม่รู้เนื้อรู้ตัวว่าตนเองกําลังถูกขังอยู่กับภพบไม่รู้ตัวเลยว่าตนเองกําลังเป็นผู้ต้องขังโดนกับขังอยู่กับภพบชาติอะไรเป็นกง สามแดนโลกธาตุเป็นกรงพบชาติเป็นกรงขังสัตว์เราเราเราเองถ้าไม่ศึกษารำคาสอนของพระพุทธเจ้าเราจะไม่สามารถรู้ได้ว่าตัวเราตัวเราแต่ละคนแต่ละคนกำลังกำลังกำลังอยู่อยู่อยู่ในห้องของังถ้าเรามาศึกษาเรื่องพบเบื่องชาติอวิชาปัิยาสังขารสังขารปัญญาวิญญาณ วิญญาปิยานามรูปนามรูปปิยาสารายตนะสารายตนะปิญาพัทธะพัทธะปิญาเวทนาเวทนาปิาตัณหาตันหาปิยาอุบาทานอุบาทานปิญาภาวะภาวะว่าบวมปิญาชาติชาติก็เกิดก็เจ็บก็ตายความไม่รู้เป็นเหตุทำไมเกิดสังขาร สังขารเป็นเหตุเป็นปัจจัยทำให้เกิดวิญญาณวิญญาณเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้เกิดนามรูปนามรูปเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้เกิดสารยตนะสารยตนะเป well ็นเหตุเป so ็นปัจจ <ileen Faz diese>. ัยให้เกิดภาษานามรูปก็ทําให้เกิดเป็นตาหูจมูกลิ้นกายใจสารยตนะเจงแกวนาเรียกว่าผัสสะเรียกว่าเรวาอตนะ เป็นเหตุเป็นปัจจัยทาให้เกิดการสมบัสหรือต้องการสมผัสหรือต้องเป็นเหตุเป็นปัจจัยทําให้เกิดเวทนาเวทนาเป็นเหตุเป็นปัจจัยทาให้เกิดทันหาทันหาเป็นเหตุเป็นปัจจัยทาให้เกิดผัวทานเป็นเหตุเป็นปัจจัยทาให้เกิดพบพบเป็นเหตุเป็นปัจจัยได้เกิดชาติการเวียนว่ายตายเกิดการเวียนว่ายตายเกิดทั้งฝ่ายที่เป็นสุปฏิทั่าบาที่เป็นทุกปฏิล้วนแล้วแต่เป็นของที่ เวียนไปเวียนมาเวียนมาเวียนไปอุปมาเบียบเสเหมือนพบชาติเนีนย่ยว่าพบชาติพบชาติอันไหนเดียวว่าพบอันไหนตีเรว่าชาติอารมณ์อิทธารมณ์อนิธารมณ์มีความสุขมีความพอใจก็มีความต้องการมีความกินดีมีความห่วงแหนมีความรู้สึกไม่พอใจก็เกิดปฏิคัตขาดใจ เฮ้ยพอมีความยึดมั่นถือมั่นมากความยึดมั่นถือมั่นมากนี่แหละความต้องการมากเป็นเหตุเป็นปจัจจัยในเกิดความยึดยึดติดมีความพอใจมีความพอใจมีความปรารถนาต้องการมีความพอใจอยู่อย่างนั้นเรียกว่านกมันอยู่ในกรงขังแต่มันไม่รู้จังกกรงมนุษย์เราที่เวียนว่ายอยู่กับพบมีการท่องเที่ยวไปในสามภพ แต่ก็ไม่รู้โดยเลยโดยซ้ำบาปภพชาติต่างๆเหล่านั้นมันคือกองขังมีการศึกษาธรรมคำสอนพระพุทธเจ้าเึงจะรู้ว่าแค่ที่ยิงแล้วจิตของเราตกเป็นผู้ต้องขังนี่ตกเป็นผู้ต้องหาถูกกักขังไว้ในภพชาติพอรู้สึกว่าเป็นผู้ตกผู้ต้องขัง ก็มีความปรารถนาได้เฉดตจต้องการได้ยหรุดพ้นมีความปรารถนามีความต้องการได้ยหรุะพ้ลปรารถนาได้ยหรุจะน้นถึงเกิดความมีศรัทธาเลื่อมใสศรัทธาเลื่อมใสจะเป็นเหตุเป็นใจทำให้เกิดความเพียรความเพียรเป็นเหตุเป็นัจทำให้เกิดความอิ่มใจความเบิกบปานใจความปราโมทเป็นเหตุทำให้เกิดปีติ ปีติเป็นเหตุทำให้เกิดความสุขความสุขเป็นเหตุทำให้เกิดสมาธิสมาธ nah ิเป็นเหตุทำให้เกิดญาณในความรู้ยะถามปุริยานัตนสนะญาถามปุริยานัตสนะเป็นเหตุเป็นปัจจัยทำให้เกิดนิพิทายานนิพิทายานเป็นเหตุเป็นปัจจัยทำให้เกิดวิราขายานคลายความหลงวิราขายานเป็นเหตุทำให้เกิดนิโรธยาน ให,ให้ทำให้เกิดวิมุตติวิมุตติรุดพ้นวิมุตติเป็นเหตุทำให้เกิดขยะยานขยะยานขยะยานจนทางวัดรทะรถ,ถึงเกวระปริปุนนำถ้าเราไม่น้องใจของเราไปศึกษาทำคำสอนของพุทธเจ้าแล้วเราก็อุปมาเกิดสิเบสีเหมืนนอนนกที่อยู่ในกรงนกติ่อยู่ในกรงวนไปวนมาอยู่กับกรง แต่นอกนั้นก็ไม่ทราบว่าอันนั่นคือกงขังตัวมันเองเหมือนกับเราขณะที่ดำรงชีวิตอยู่เราคิดว่าการดำรงชีวิตอยู่ของเรานั้นเป็นผู้มีอิสระเสรีภาพอย่างเต็มที่โดยที่ไม่รู้ตัวเลยว่าเราก็เป็นสัตว์ชวนิดหนึ่งที่ยังต้องเวียนว่ายตายเกิดอยูงง่ในกงกงคือวัาด่าสงสาร เค่ว่าคำว่าก้องคำว่าก้องคำว่าสันติจุขังอยู่ก็ก้องนั่นก็คืออารมณ์ที่มีอยู่ในใจเพราะเราไม่ไม่รู้จึงติดข้องอยกาสิ่งต่างๆเหล่านั้นไม่รู้ไม่ทราบไม่รู้ไม่ได้เรียนรู้ไม่ได้ม่จารณาการเป็นอยู่ของตนเองนั้นก็ยังไม่รู้เนื้อโ้ตอว่าเราก็ไม่ทางการอะไรกันนับโทษพูดดู พูกขูกักขังหรือเป็นผู้ต้องขังอยู่ในภพชาติเลยสามารถที่จะไม่สามารถที่จะหาทางออกได้โนเอียนยไหวใดเกิดเวียนยไหวใดเกิดไม่มีที่สุดไม่มีประมาณหาความเที่ยงแท้แน่นอนไม่มีเอะนั้นถ้ารู้จักว่าการเกิดเป็นทุกข์ความแก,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 ก่เป็นทุกข์ความตายเป็นทุกข์การพักผ้าเป็นทุกข์เมื่อเห็นถึงความทุกข์ทลายทา้งล้มหน้าล้อมหลังแล้ว เราจะอยู่อย่างไรโดยที่จิตใจของเราไม่เกิดความทุ์และความร,าร้อนก็ต้องอยู่ด้วยการรู้ความจริงทำอย่างจรรู้ความจริงมีแต่ภาวนาเท่านั้นที่จะสามารถรู้ความจริงได้เอาอะไรมาภาวนาก็เอาใจของเรานี่แหละเป็นผู้ภาวนาเอาใจของเราเนี่ยแหละเป็นผู้พิจารณาที่เรียว่าไฟมันเกิดอยู่ตรงไหนก็ต้องดับมันตรงนั้น จะดำไฟก็ต้องดำที่ไฟจะดำทุกข์ก็ต้องดำที่ทุกข์ใครเป็นผู้รู้สึกทุกข์มีตดมีตดใจของเราเนี่ยเป็นผู้รู้สึกทุกข์ใ,ใจของเราเป็นผู้รู้สึกทุกข์แล้วก็ต้องค้นหาเหตุว่าความทุกข์ทามันเกิดขึ้นเกิดขึ้น,เ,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 นเพราะอะไรมโนบวังขมาขมามาโนเสธขามโนามาโนโนมยา ใจเป็นใหญ่ใจเป็นประธานใจเป็นรากฐานไม่ว่าทำอะไรมีใจถึงก่อนไม่ไม่ไม,ไม่ไม่ว่าทำอะไรมีใจถึงก่อนมีใจถึงก่อนความหลงมาเกิดอยู่กับใจถ้ามีอุไมีคำกล่าวว่าทุกศุลย์ยังในโลกไม่เห็สมมติถึงราบบานชอ่องคนเขาเราสัตว์มันดูสิ่งของเงินทองกองสมบัติไม่เห่สมมติ แม้แต่อาการสามสิบสองที่มีอยู่ในร่างกายเราก็ไม่ใช่สมมติขันทั้งห้าเองก็ไม่ใช่สมมติี้จะมีชื่อเรียกอย่างอาวัยวะสามสิบสองที่มีชื่อเรียกชื่อต่างๆเหล่านั้นจะใช้เรียกขานอาวัยวะนั้นๆมีชื่อ,อย่างนั้นๆนเธอจริงแล้วชื่อต่างๆเหล่านี้ก็ไม่ใช่สมมติเพราะเป็นชื่อที่ตั้งขึ้นมาปัญญัติขึ้นมาเต่นั้น แต่โสมมติทแท้จริงมันคือจิตใจของเราสำคัญว่าดำาดือว่ายึดมั่นว่าอุปััฏฐานว่าเข้าใจว่าตัวสำคัญที่แท้จริงนี่ว่าตัาหาสมุทัยมันสำคัญอะไรล่ะมันจะสำคัญตัวมันเองนั่นก่อนเพราะมันสำคัญตัวมันก่อนมันยังคิดว่าเป็นเดาขึ้นมาก่อนนี่กงายเป็นเราายเป็นเดามีเรามีเราขึ้นมาก่อน เมื่อมีเล่าแล้วก็มีความต้องการมาเพื่อเราเมื่อมีเล่ามันก็จะมีความรักเจ้าของเพราะมันมีตัวเจ้าของก่อนที่จะไปรักผู้อื่นก่อนที่จะไปหลงผู้อื่นมาก่อนหลงตัวมันเองจก่อนเพราะว่ามันหลงเจ้าของเมื่อมันมีตัวเจ้าของมันมีเจ้าของเสร็จแล้วมันก็ต้องการเอาสิ่งที่มีความอยากได้เอามาเื่อเจ้าของนะ่ะ จื่ทำด้ววิธีทางในการแสวงหาทุกเดยยางเพื่อให้ได้ดังใจขยงแต่พอมันไม่ได้ดังใจเจ้าของจแน้วก็เกิดความโกรธความโมโหโศสขึ้นมาใครคนใดคนหนึ่งใครเขาได้เขาได้เขาได้กว่าเราเราก็ไอ้ความเป็นเจ้าของอันนั้นมันก็เกิดนิสัยเขาเกิดอิจฉาพยาบาทเขารักเจ้าของ เพราะโดยจิตเดิใจมันสําคัญกว่าเป็นเราถ้าศึกษาหนักทมคาสอนขององค์พระสัมมาทับริเจ้าแล้วอะไรต่อมีตัอะไรมันก็ไม่เคยเป็นอะไรมันเป็นสัตธรรมมันเป็นสัจว่ามมันเป็นสัต่ว่ามันเป็นสัจวารเท่านั้นมันศึกษาพิจารณาดูว่าอันไหนที่สําคัญว่าเป็นเราสิ่งต่างๆเหล่านั้นเป็นเป็นของเราจริงหรืออันไหนที่ว่ามันเป็นเรามันเป็นของเราจริงหรือ ไม่ใจสันโัวจนบุคคลเขาเราอะไรที่ไหนโดอาเน,นจังดูขังนัตาของเกิดของเกิดมาแก่มาเจ็บมาใข้แล้วก็ตายเัื่อพิจารณาจนทางมาจิตมาเด็นว่าตัวตนเด่นแท้จริงไม่มีอยู่จริงมีแต่ตัวจิตมันคิดเสกสารปั้นแปลงสมมติตัวมันเองขึ้นโดยตัวมันเองปัญหาเรหมะธรรมะมันเลยไปเกิดขึ้นจากสิ่งอื่นมันเกิดขึ้นมเจาของนี่แหละตัวเราของเรา ตัวตนของเรามีจิตจของเรามีจิตจของเราเท่านั้นื่อศึกษาิจาจนาถ้าไม่้องการที่จะถูก้องของังอยู่กับพบทำไมงั้นแล้วแม้แต่ตัวมันเองตัวเราเองก็จะไม่รู้จักว่าตัวเรากำลังถูกขังอยู่ก็อยู่เพลินไปเพลินไปเพลินไป,ไป,ไปด้วยไม่ความหลงทําให้เพลินแต่ถ้าสนใจหลักธรรมคาสอนพระพุทธเจ้าสนใจทรมากที่มีอยู่นยในการในใจแล้ว เห็นอันนี้ดังดูขขานาตาเห็นกายดำจริงเห็นจิตาำจริงจึงจะสามารถรู้ได้ว่าตัวตนติดแท้จริงไม่มีอยู่จริงจึงจะสามารถทลายกงขังคืออวิชชาด้วยความกุมจิตเอาไว้ให้หมดลงได้ถ้าไม่อย่างนั้นแล้วใครก็ช่วยเราไม่ได้